SailorB。
หากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาในปี 1987 ณ โรงเรียนมัธยมปลาย เขตชานเมืองโอคลาโฮมา จะทำให้เราได้รู้จักกับแดเนียล เด็กสาวมั่วผู้ชายที่แสนจะมั่นใจในตัวเอง เธอคือนักเรียนจอมปัญหาตัวแม่ และเมื่อต้องเข้าพบกับครูใหญ่อีกครั้ง หลังจากที่เด็กสาวได้สบถคำหยาบคายออกมาในชั้นเรียน ซึ่งมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่แดเนียลทำเช่นนี้ ส่วนครูใหญ่ที่ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ปัญหากับเรื่องนี้ได้อย่างไร จึงได้ตัดสินใจยื่นคำขาดที่จะให้แดเนียลไปเข้าร่วมคลาสเรียนพิเศษ กับกลุ่มนักเรียนจอมปัญหา เป็นทางออกสุดท้าย และกับการที่เด็กสาวจะไม่ถูกไล่ออกจากโรงเรียน ขณะเดียวกันที่ชั้นเรียนพิเศษ ครูได้จัดกิจกรรมจับคู่นักเรียนชายหญิง ไว้คอยเป็นพ่อแม่สมมุติให้กับถุงแป้ง ที่ครูได้จัดเตรียมไว้ให้ เพื่อให้เรานักเรียนที่จับคู่กัน ได้คอยดูแลและจดบันทึกการทำหน้าที่พ่อแม่ของถุงแป้ง มารายงานหน้าชั้นเรียนในทุกๆวัน ราวกับว่ามันคือลูกของพวกเขาจริง ๆ เป็นการสอนเชิงจิตวิทยา ให้กลุ่มนักเรียนจอมปัญหา ได้เรียนรู้ถึงการได้ดูแลเอาใจใส่ และมีความรับผิดชอบร่วมกัน เพื่อปรับทัศนคติให้พวกเขา สามารถกลับมาอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกตินั่นเอง ส่วนแดเนียลที่เพิ่งมาถึงก็ได้ถูกจับคู่ให้อยู่กับคลาร์กชายหนุ่มตุ้ยนุ้ยที่แสนจะไม่มั่นใจในตัวเอง เขามักถูกเพื่อนๆกลั่นแกล้งอยู่เสมอ แถมยังไม่เคยกล้าเปิดเผยความเป็นตัวเองให้ใครได้เห็น แต่แดเนียลที่ดูออกก็ได้พูดเรื่องเหล่านี้กับเขา ราวกับว่าเป็นเรื่องปกติของเธอ แถมยังดูไม่ใส่ใจกับงานที่ครูได้มอบหมายไว้ให้อีกด้วย หลังเลิกเรียน แดเนียลที่กำลังเดินออกจากโรงเรียน ก็ได้พบเห็นหนุ่มนักกีฬาสุดหล่อ ซึ่งเธอก็ไม่รอช้าที่จะมุ่งตรงไปอ่อยเขาในทันที แต่แล้วเด็กสาวสุดมั่นก็ถูกหักหน้าเชิงบูลลี่ ที่เธอทำตัวประหลาดบ้าผู้ชาย จนไม่มีใครกล้าที่จะยุ่งด้วย ก่อนที่แก๊งชายหนุ่มจะขับรถจากไป พร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะกันอย่างสนุกสนาน แดเนียลกลับมาที่บ้านด้วยความเซ็ง เธออาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคน และไม่เคยรู้จักที่มาที่ไปของพ่อ เพราะแม่เคยเป็นหญิงขายบริการมาก่อน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสองแม่ลูกจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ ส่วนแม่เองก็พยายามกลับตัว ที่จะล้างบาปที่เคยทำเอาไว้ โดยการมุ่งหน้าเข้าทางศาสนาเป็นหลักอีกด้วย ทางฝั่งของคลาร์กในเวลาเดียวกัน เขาเองก็ถูกกดดันจากพ่อ ที่คาดหวังให้ลูกชายแสดงความเป็นชายชาตรีออกมา โดยการพาคลาร์กมาบำบัดกับหมอจิตเวชในทุกวันหลังเลิกเรียน แต่ไม่ว่าจะอย่างไร มันก็ไม่สามารถทำให้คลาร์กหนีออกจากความเป็นยูนิคอร์นสีรุ้งของตัวเองออกมาได้เลย เขายังคงต้องคอยแสดงละคร เพื่อปิดบังพ่ออยู่เสมอ ส่วนแม่ที่ยอมรับลูกชายได้ ก็ทำได้เพียงพูดแก้ต่างเพื่อให้พ่อใจเย็นลง ในเวลาที่เขาโมโหลูกชายที่ไม่ได้ดั่งใจ วันถัดมาในชั้นเรียนพิเศษ แดเนียลกับคลาร์กได้ถูกครูตำหนิถึงเรื่องที่พวกเขาไม่มีเรื่องของกันและกันมานำเสนอในชั้นเรียน ซึ่งแดเนียลก็พยายามจะไม่ใส่ใจกับเรื่องนี้ แต่เมื่อเธอได้สังเกตเห็นว่าชายหนุ่มที่เคยมีสัมพันธ์ด้วย เริ่มตีตัวออกห่างไปทีละคน จากข่าวลือเรื่องอื้อฉาวของตัวเอง มันจึงทำให้แดเนียลที่อยากจะลบเรื่องราวเหล่านี้ ได้พาคลาร์กมาที่บ้านของเธอ เพื่อจะมาเริ่มทำโปรเจกต์พ่อแม่สมมุติด้วยกัน และบทสนทนาของทั้งสองก็ทำให้คลาร์กได้รับรู้มาว่า แดเนียลเป็นเด็กสาวขวางโลกคนหนึ่ง จากปมในใจเรื่องของพ่อที่ไม่เคยเจอหน้ากันเลยสักครั้ง แถมแดเนียลยังกล่าวโทษ และทำตัวประชดแม่ ที่เป็นต้นเหตุทำให้เธอต้องเผชิญกับเรื่องราวเหล่านี้ ส่วนคลาร์กก็ได้เล่าเรื่องของพ่อที่ไม่ค่อยปลื้มในตัวของเขาเท่าไหร่นัก และขอให้แดเนียลเก็บเรื่องการเป็นเกย์ของเขาไว้เป็นความลับ จากนั้นทั้งสองก็ได้ร่วมกันตั้งชื่อน้องถุงแป้งว่าโจนตามความชอบของแดเนียลและเริ่มจดบันทึกทำโครงงานไปด้วยกัน และในเย็นของวันเดียวกัน แดเนียลได้มาส่งคลาร์กที่บ้าน เธอได้เห็นว่าพ่อของคลาร์กรักรถเป็นชีวิตจิตใจ แต่ก็ไม่วายที่จะต่อว่าลูกชายทันทีที่ได้เจอหน้ากัน ส่วนแดเนียลที่เห็นเช่นนั้น จึงได้แสดงละครวิ่งมาจูบคลาร์กต่อหน้าพ่อของเขา ราวกับเป็นแฟนสาวที่เพิ่งคบกันได้ไม่นาน ก่อนจะขอตัวจากไปอย่างหวานฉ่ำทิ้งให้พ่อของคลาร์กรู้สึกแปลกไปจากเดิมอยู่ไม่น้อย ไม่นานแดเนียลก็ได้กลับมาที่บ้าน และได้พบว่าในตอนนี้ แม่กำลังร่วมทานมื้อเย็นกับเร ชายวัยกลางคนลูกติดคู่เดทของแม่ ที่เขาเองก็เป็นนักเผยแพร่ศาสนา และอยากเข้ามาเป็นพ่อที่ดีให้กับแดเนียลไปด้วยอีกคน แต่ด้วยความเจ้าระเบียบแบบแผน บวกกับภาพจำของแม่ที่แดเนียลได้รับรู้มา มันก็ทำให้เด็กสาว เริ่มแสดงอาการต่อต้านพวกผู้ใหญ่ จนสุดท้ายแดเนียลก็ถูกทำโทษโดยการให้เธอ ต้องอยู่บ้านเพียงลำพัง ในขณะที่พวกเขามีแผนจะไปเที่ยวนอกเมืองด้วยกันอยู่หลายวัน โดยที่จะไม่ทิ้งเงินไว้ให้กับแดเนียลเพื่อให้เด็กสาวได้เรียนรู้ชีวิตที่ไม่มีผู้ใหญ่ และต้องหาเลี้ยงตัวเองตามความดื้อรั้นของเธอ หลังเลิกเรียนในวันถัดมา คลาร์กได้เข้ามาขอร้องให้แดเนียลพาเขากลับไปบ้านด้วยกัน จากคำกล่าวอ้างที่คลาร์กได้บอกกับพ่อ ว่าเขาจะขอมาอยู่บ้านแฟนสาวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งพ่อก็ได้มอบบัตรเครดิตให้กับลูกชายไว้ใช้ คอยเลี้ยงข้าวเย็นให้กับแดเนียลอีกด้วย ส่วนแดเนียลที่ไม่มีเงิน และหิวโซกับการไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน ก็ได้รับข้อเสนอนี้ไปอย่างง่ายดายในเย็นวันนั้นที่บ้านของแดเนียล คลาร์กได้ใช้จังหวะหนึ่งขณะที่พูดคุย โน้มตัวเข้ามาที่จะจูบแดเนียลอีกครั้ง เพื่อหวังอยากจะมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ให้กับพ่อที่คอยคาดหวังเขาอยู่เสมอ แต่แดเนียลที่ไม่โอเค ก็ได้แสดงท่าทางไม่พอใจ พร้อมไล่ให้คลาร์กออกไปจากบ้านของเธอ ซึ่งชายหนุ่มก็ได้ขอร้องเอาไว้ เขาร่ำไห้ด้วยความอัดอั้น และเปิดใจเล่าบอกกับแดเนียลว่าบางครั้งพ่อก็ใช้กำลังทำร้ายร่างกายของเขา แดเนียลที่ได้ฟังเช่นนั้น จึงได้สงบสติอารมณ์ของตัวเองลง และยอมให้คลาร์กอยู่ที่บ้านของเธอต่อด้วยความเห็นใจในทันทีขณะเดียวกันที่บ้านของคลาร์กแม่ที่กำลังเก็บที่นอนให้กับลูกชาย ก็ได้บังเอิญเหลือบไปเห็นภาพโน้ตของชายหนุ่มมากมาย ที่แปะอยู่บนฝ้าเพดานอย่างไม่ได้ตั้งใจ และด้วยความที่อยากจะช่วยปิดบังเรื่องนี้ เธอจึงไม่รอช้าที่จะรีบแกะมันออกมา เพื่อที่จะนำไปทิ้งทำลายหลักฐาน แต่แล้วพ่อที่สังเกตเห็นท่าทางที่มีพิรุธของแม่ เขาจึงได้รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ในดึกคืนนั้น ระหว่างที่แดเนียลกับคลาร์กกำลังเขียนแผนผังครอบครัวของตัวเองร่วมกัน เพื่อเตรียม present งานในครั้งถัดไป แดเนียลก็ไม่สามารถเขียนอะไรออกมาได้มากเท่าไหร่นัก เพราะเธอรู้จักเพียงแค่แม่คนเดียวในวงตระกูลของตัวเอง ก่อนที่จะตัดสินใจวิ่งไปเอาภาพถ่ายของพ่อที่บังเอิญไปเจอในกล่องเครื่องประดับของแม่เมื่อสมัยเธอยังเด็กมาโชว์ให้กับคลาร์กได้ดู โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเป็นใครมาจากไหน หรือว่าเขาชื่ออะไร ถึงแม้ว่าแดเนียลจะลองหาจากรูปเพื่อนสมัยเรียนในหนังสือรุ่นของแม่มาแล้วก็ตาม ซึ่งคลาร์กก็ได้พูดลอยๆ ว่าบางทีเขาอาจจะไม่ใช่นักเรียน มันจึงทำให้ทั้งสองได้ช่วยกันหาบุคคลที่คาดว่าจะเป็นพ่อของแดเนียลในหนังสือรุ่นของแม่ด้วยกันมาอีกครั้ง จนสุดท้ายก็ได้พบว่าแท้จริงแล้ว พ่อของแดเนียลคือแดนนี่บริกชายหนุ่มผู้ช่วยโค้ชอเมริกันฟุตบอลที่อยู่ในโรงเรียนสมัยนั้น แถมแม่ก็ยังตั้งชื่อของแดเนียลให้ใกล้เคียงกับชื่อพ่อที่แท้จริงอีกด้วย จากนั้นสองหนุ่มสาววัยรุ่นใจร้อนก็ไม่รอช้าที่จะสืบที่อยู่ของแดนนี่ตามข้อมูลที่ได้มา แต่ก็ได้พบว่าในตอนนี้เขาได้ขายบ้านหลังนี้ให้กับคู่รักเกย์ไปเสียแล้ว แดเนียลจึงได้เลือกที่จะขอที่อยู่จากทั้งสอง โดยการสืบหาจากเอกสารใบแจ้งหนี้ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ที่ทิ้งเอาไว้ในบ้านหลังนั้น และได้พบว่าในตอนนี้พ่อของเธออาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนียทำให้ในเช้าของวันถัดมาแดเนียลได้เก็บข้าวของ และขอร้องให้คลาร์กที่นอนอยู่ที่บ้านของเธอ ไปขโมยรถพ่อของเขา เพื่อที่จะออกตามหาพ่อที่แท้จริง โดยที่ในตอนแรกคลาร์กก็ได้กล่าวปฏิเสธ ด้วยเหตุผลที่พ่อต้องฆ่าเขาเป็นแน่ หากขโมยรถสุดที่รักของพ่อออกมา ซึ่งมันก็ทำให้ฝันของแดเนียลกลับต้องพังทลายลงไปด้วยเช่นกัน แต่แล้วเมื่อคลาร์กกลับมาที่บ้านพ่อก็ได้เปิดศึกแบบฉุนขาดหลังจากที่ได้รับรู้ความจริง และไม่สามารถยอมรับลูกชายที่เป็นเกย์ได้ ก่อนจะพูดยื่นคำขาดที่จะให้คลาร์กย้ายไปอยู่โรงเรียนเตรียมทหาร ซึ่งเด็กหนุ่มที่ไม่สามารถทนความกดดันนี้ได้อีกต่อไป จึงได้ตัดสินใจขับรถของพ่อหนีจากออกมา ก่อนที่จะไปรับแดเนียลด้วยความเร่งรีบในทันที ทั้งสองได้ออกเดินทางไปยังแคลิฟอร์เนียด้วยกันอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว โดยที่แดเนียลกับคลาร์กก็ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมาอย่างสุดเหวี่ยง ซึ่งพวกเขาก็ไม่วายที่จะพกน้องถุงแป้งออกมา เพื่อร่วมกันผจญภัยไปกับพวกเขา แต่ด้วยนิสัยเย่อหยิ่งของแดเนียลมันกลับทำให้คลาร์กรู้สึกอึดอัดกับการกระทำนี้ของเธออยู่ไม่น้อย ก่อนที่แดเนียลจะพูดตัดบทว่าเธอจะหาโอกาสตอบแทนเขา เพื่อขอบคุณกับเรื่องนี้แน่นอนในดึกคืนเดียวกัน พ่อของคลาร์กก็ได้มาถึงบ้านของแดเนียลเพื่อออกตามหาลูกชายจอมปัญหา และเมื่อไม่พบใคร เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะปีนหน้าต่างกระจกบานเกล็ดเข้าไป โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าป้าข้างบ้านได้แอบเห็นการกระทำนี้ และได้โทรแจ้งตำรวจไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมพ่อก็ยังพลาดท่าปีนหน้าต่างล้มลง จนเศษกระจกบาดเข้าไปที่ก้นเขาอย่างจัง ก่อนที่ตำรวจจะแห่กันเข้ามา และพาตัวของเขาไปฝากขังในทันทีซึ่งไม่นานแม่ของคลาร์กก็ได้มาถึงสถานีตำรวจ เธอได้รับคำพูดเชิงตำหนิของสามีมากมาย และยังคงเกลี้ยกล่อมถึงเรื่องของลูกชายเป็นอย่างมาก ทำให้แม่ที่เห็นเช่นนั้น จึงได้ขอถอนคำประกันตัว ให้สามีของเธอได้สงบสติอารมณ์ อยู่ในคุกนาน 3 วัน เพื่อยืดระยะเวลา ป้องกันไม่ให้เขาออกไปตามล่าทำร้ายลูกชายอีกด้วยระหว่างนั้นแดเนียลกับคลาร์กก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น พวกเขาได้เขียนบันทึกการเป็นพ่อแม่ปลอมๆ ให้กับน้องถุงโจนส์ด้วยเรื่องการผจญภัยที่สามารถเข้ากันได้เป็นอย่างดีไม่นานแม่ของคลาร์กก็ได้เดินทางมาแจ้งข่าวเรื่องของลูกๆ ให้กับแม่ของแดเนียลที่เพิ่งกลับมา และได้เห็นสภาพบ้านของตัวเอง ไปพร้อมกับใบแจ้งหนี้ที่กองอยู่บนโต๊ะ และได้รู้ทันทีว่าในตอนนี้ ลูกสาวกำลังออกตามหาตัวพ่อที่แท้จริงอย่างแน่นอน ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สองแม่ ตกลงที่จะออกตามหาลูกๆของพวกเธอไปพร้อมกันที่จุดแวะพักรถคลาร์กได้เจอกับโจเอล หนุ่มระบำเปื้องผ้าที่ได้ขอจ่ายเงินติดรถไปส่งเขาในเมืองเวกัสระหว่างทางผ่าน โดยที่ในตอนแรกแดเนียลก็ไม่ยินยอม เพราะเธอไม่ไว้ใจชายแปลกหน้า แต่ด้วยลูกตื้อของคลาร์กที่อยากให้ชายหนุ่มสุดหล่อไปด้วยกัน จากคำพูดอ้างสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของรถ มันจึงทำให้แดเนียลต้องฝืนยอมตกลงไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ และก็ดูเหมือนว่าคลาร์กจะมีความสุขและสนิทสนมกับหนุ่มคนนี้ได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อถึงจุดแวะเติมน้ำมันอีกครั้ง แดเนียลจึงได้ใช้จังหวะที่คลาร์กไม่อยู่ พูดอย่างไม่พอใจกับโจเอลที่กำลังจะทำให้เพื่อนของเธอต้องไขว้เขวออกจากเป้าหมายที่ได้วางกันเอาไว้ ซึ่งโจเอลที่ได้ฟังเช่นนั้น ก็ไม่ได้แสดงท่าทางตอบโต้แต่อย่างใด ขณะเดียวกันสองแม่ก็ได้นั่งเครื่องบิน ตรงดิ่งมาอย่างแคลิฟอร์เนีย เพื่อหวังมาดักทางลูกๆของพวกเธอเอาไว้ ในดึกคืนนั้นทั้งสามได้ตั้งแคมป์พูดคุยกันที่จุดพักรถแห่งหนึ่ง ซึ่งแดเนียลก็ได้เปิดใจเล่าปมเรื่องพ่อของตัวเอง โจเอลที่ได้รู้เช่นนั้น จึงได้พูดเพื่อเตือนสติให้แดเนียลได้เผื่อใจเอาไว้ ถึงการออกตามหาคนที่อาจจะไม่อยากให้เราได้พบหน้า และเมื่อยิ่งตามหา มันก็เหมือนยิ่งไกลออกไปมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นแดเนียลกับคลาร์กจึงได้ขอให้โจเอลโชว์การเต้นของเขาให้กับพวกเธอได้ดู และเมื่อชายหนุ่มนักระบำเปลืองผ้าได้ยอมทำตามที่ขอ แดเนียลก็ได้แอบหลบออกมา ทิ้งให้คลาร์กได้อยู่กับชายหนุ่ม จนสุดท้ายทั้งสองหนุ่มก็ลงเอยด้วยกันมีอะไรกัน ซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกของคลาร์กที่ได้สัมผัสการเป็นตัวเองอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่เมื่อถึงเช้าของวันถัดมา คลาร์กกลับต้องรู้สึกผิดหวังอย่างน่าเสียดาย เมื่อโจเอลจากไปอย่างไม่บอกไม่กล่าวใดๆ ระหว่างทางที่กำลังนั่งรถเพื่อไปต่อ แดเนียลที่เห็นความซึมเศร้าของเพื่อนซี้ก็ได้พยายามพูดปลอบใจ แต่มันก็ไม่สำเร็จ จังหวะเดียวกันรถก็เกิดน้ำมันหมดกระทันหันทำให้ทั้งสองจึงจำเป็น ที่จะต้องเดินไปยังร้านค้าที่ใกล้ที่สุด เพื่อหวังจะซื้อน้ำมันมาเติม โดยการทิ้งรถไว้กลางทาง แต่พวกเขาก็เกิดผิดใจกันขึ้น เพราะคลาร์กดันเข้าใจไปว่าเหตุผลที่ชายหนุ่มได้จากไป เป็นเพราะแดเนียลที่ชอบทำตัวมีปัญหาอยู่เสมอ ในตอนนี้สองแม่ได้มาถึงบ้านพ่อของแดเนียลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนพ่อของคลาร์กก็ถูกปล่อยตัวออกมา ตามกำหนดประกันตัวที่ได้วางกันเอาไว้ ซึ่งเขาก็ได้รับแจ้งจากตำรวจว่าได้เจอรถสุดที่รักของเขา ที่จอดทิ้งไว้กลางทางแล้วอีกด้วยทำให้พ่อก็ไม่รอช้า ออกเดินทางนั่งเครื่องบินไปตามหารถของเขาในทันที ระหว่างนั้นสองเพื่อนซี้ที่กำลังจะซื้อน้ำมันจากร้านค้า และยังคงถกเถียงกันไม่เลิก คลาร์กก็ได้รับรู้ความจริง ว่าแดเนียลได้ใช้เงินสดของเธอที่มีติดตัวหมดไปแล้ว จากการว่าจ้างโจเอล เพื่อสร้างความสุขให้กับคลาร์กในคืนนั้น เป็นของขวัญขอบคุณตามสัญญาที่เคยให้เอาไว้ทำให้คลาร์กที่ได้รับรู้มาเช่นนั้น ก็เกิดมีความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขาเสียใจที่โจเอลไม่ได้ตกหลุมรักเขาจริง ๆ แต่ก็ซาบซึ้งถึงสิ่งที่แดเนียลพยายามทำให้ และเมื่อได้รูดบัตรเพื่อซื้อน้ำมัน แดเนียลกับคลาร์กกลับต้องรีบหนีออกมาด้วยความชุลมุน เพราะในตอนนี้บัตรเครดิตพ่อของคลาร์กมีการแกะรอยติดตามที่อยู่ เพื่อสืบหาตามตัวของพวกเขา ทั้งสองได้หลบหนีมายังบาร์แห่งหนึ่ง ที่ในตอนนี้กำลังจะมีการแข่งขัน ประกวดการเต้นเซ็กซี่เพื่อชิงเงินรางวัล ซึ่งแดเนียลที่ไม่มีทางเลือกมากนัก เพราะเธอยังคงต้องใช้เงินในการเดินทางออกตามหาพ่อ จึงได้ตัดสินใจขอลงสมัครเข้าประกวดไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่เมื่อถึงช่วงโชว์การแสดง แดเนียลที่พยายามเต้นเซ็กซี่อย่างสุดความสามารถ ก็ไม่ได้รับความนิยมจากเหล่าคนดูตามที่คาดหวังเอาไว้ จังหวะเดียวกัน คลาร์กก็ได้สังเกตเห็นว่าแท้จริงแล้วบาร์แห่งนี้เป็นบาร์เกย์เขาจึงไม่รอช้าที่จะรีบวิ่งไปส่งซิกบอกกับแดเนียลที่กำลังเต้นยั่วยวนอยู่บนเวทีด้วยความรุกรน และเมื่อแดเนียลได้รับรู้เช่นนั้น เธอจึงได้ขอร้องให้หนุ่มเกย์ขี้อาย ขึ้นเต้นแทน ด้วยคำกระซิบให้คลาร์กได้ลองเต้นเหมือนกับโจเอล ชายหนุ่มรักแรกของเขา ซึ่งคลาร์กที่ไม่สามารถเลี่ยงได้จึงได้รวบรวมสมาธิและความชอบเต้นอยู่คนเดียวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วปลดปล่อยพลังสีรุ้งออกมาให้กับทุกคนได้เห็นจนสามารถเอาชนะและคว้าเงินรางวัลมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ทำให้คลาร์กได้เรียนรู้ที่จะมั่นใจมากยิ่งขึ้นเขาไม่กลัวที่จะต้องเปิดเผยการเป็นตัวของตัวเองต่อไปเมื่อได้รู้ว่าโลกใบนี้ยังมีคนอีกมากมายที่เข้าใจและเป็นเหมือนกันโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดในความแตกต่างแต่ก็ไม่ทันที่จะได้ดีใจมากนักพอที่สะกดรอยตามบัตรเครดิตก็ได้มาเจอลูกชายเขาอย่างจังทำให้สองเพื่อนซีได้ถูกลากตัวขึ้นรถมาในทันทีซึ่งแดเนียลก็พยายามขัดขืนและต่อว่าพ่อของคลาร์กมาตลอดทางจนพ่อได้ตัดสินใจที่จะทิ้งแดเนียลไว้กลางทางส่วนคลาร์กที่หมดความอดทนจึงได้พูดยุยงให้พ่อฉุนขาดอีกครั้งเพื่อเบี่ยงประเด็นจากนั้นพ่อก็ได้จอดรถหวังจะใช้กำลังต่อสู้กับลูกชายคลาร์กที่รู้ชะตากรรมและสามารถช่วยเหลือตัวเองได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาจึงได้ฝากน้องถุงให้กับแดเนียลช่วยพามันหนีไปพร้อมกับเงินสดที่เขาเพิ่งได้มาจากการประกวดให้เด็กสาวได้ทำตามแผนการของเธอต่อไปจากนั้นแดเนียลที่ทำตัวไม่ถูกก็ได้หนีจากมาด้วยความฝืนใจเธอนั่งรถทัวร์ต่อมาจนถึงปลายทางก่อนที่จะทำความสะอาดตัวเองเช็ดเครื่องสำอางออกและแต่งตัวให้เหมือนกับเด็กสาวทั่วไปที่สมวัยหวังที่จะสร้างความประทับใจในการที่จะได้เจอกับพ่อเป็นครั้งแรกแต่เมื่อมาถึงบ้านของพ่อแดเนียลก็ได้พบกับแม่ของตัวเองซึ่งแม่ก็พยายามกล่าวขอร้องที่จะไม่ให้ลูกสาวได้พบเจอกับพ่อเพราะในตอนนี้เขาได้มีครอบครัวและแต่งงานกับคนอื่นไปแล้วแถมภรรยาคนปัจจุบันก็ดูเหมือนจะไม่พอใจกับเรื่องนี้อีกด้วยจังหวะเดียวกันแม่ของคลาร์กก็ได้เข้ามาถามหาลูกชายของเธอและเมื่อได้รู้ความจริงว่าในตอนนี้คลาร์กกำลังอยู่กับพ่อของเขามันก็ทำให้แม่ของคลาร์กเริ่มฉุนขาดต่อว่าแดเนียลถึงการปล่อยให้ลูกชายของเธออยู่กับพ่อที่แสนจะอำมหิตเช่นนั้นก่อนจะวิ่งไล่แดเนียลด้วยความไม่พอใจจากนั้นความชุลมุนปั่นป่วนจากปัญหาวุ่นวายก็ทำให้เด็กสาวได้หนีเข้าไปยังสระว่ายน้ำหลังบ้านและได้พบเจอกับพ่อที่กำลังหันหลังย่างบาร์บีคิวอยู่ตรงนั้นพอดีซึ่งมันก็ทำให้แม่ทั้งสองที่ไม่กล้าจะเข้าไปก็ได้หยุดอยู่ด้านนอกเพื่อรอดูสถานการณ์และเมื่อสองพ่อลูกได้พบกันแดเนียลก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปโอบกอดพ่อของเธอทั้งน้ำตาด้วยความคิดถึงและอยากพบกับเขามาโดยตลอดเด็กสาวได้พยายามอ้อนวอนขอให้พ่อได้พาเธอมาอยู่ด้วยเพื่อหลบหนีการอยู่กับแม่ที่กำลังจะลากให้เธอเป็นพวกเคร่งศาสนาเหมือนกับครอบครัวใหม่ที่แม่กำลังจะแต่งงานด้วยแต่แล้วบทสนทนาของสองพ่อลูกก็ทำให้แดเนียลได้รับรู้มาว่าแท้จริงแล้วพ่อไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่เก็บลูกเอาไว้หลังจากที่ได้รู้ว่าแม่ได้ตั้งท้องเขาก็ได้คิดมาเสมอว่าแม่ที่ใจแตกจะต้องนำเด็กคนนี้ออกและไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยหลังจากวันนั้นจนมาถึงตอนนี้เด็กสาวคนนั้นได้มายืนอยู่ต่อหน้าเขาและมันก็เหมือนจะสายเกินไปพอพ่อที่แคร์ลูกกับภรรยาก็ไม่พร้อมต้อนรับแดเนียลให้เข้ามาทำลายความรู้สึกของคนในครอบครัวซึ่งขณะเดียวกันเด็กสาวตัวน้อยน้องต่างแม่ของแดเนียลก็ได้เข้ามาพูดคุยกับพ่อของเธออย่างไร้เดียงสาเป็นสิ่งตอกย้ำคำพูดของพ่อที่ทำให้แดเนียลต้องพยายามเข้าใจและจากพ่อออกมาทั้งน้ำตาด้วยความรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากเธอเดินเข้าไปโอบกอดแม่ของตัวเองเมื่อได้รับรู้ความจริงทั้งหมดหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แดเนียลกลับมาใช้ชีวิตกับแม่เช่นเดิมอีกครั้งสองแม่ลูกได้เปิดใจพูดคุยกันมากขึ้นจนสามารถเข้ากันได้เป็นอย่างดี ไม่นานแดเนียลก็ได้มาหาคลาร์กที่บ้าน และได้รับรู้มาว่าในตอนนี้คลาร์กได้ถูกพ่อส่งไปโรงเรียนเตรียมทหาร แถมพ่อแม่ของเขาก็ได้ตัดสินใจหย่าขาดกันไปแล้วอีกด้วย แดเนียลที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ได้ร่ำไห้ออกมาด้วยความรู้สึกผิด พร้อมโทษตัวเองว่าเป็นตัวต้นเหตุ ในการทำลายครอบครัวของเพื่อนซี้ ซึ่งแม่ของคลาร์กก็ได้อธิบายเหตุผล และไม่อยากให้เด็กสาวคิดเช่นนั้น แดเนียลจึงได้พูดทิ้งท้ายว่าคลาร์กควรได้อยู่กับแม่ของเขามากกว่าพ่อ พร้อมขอตัวเดินจากไป ทิ้งให้แม่ของคลาร์กได้คิดทบทวนอีกครั้ง และหลังจากเรื่องราววุ่นวายต่างๆได้จบลง แดเนียลได้กลับมาที่โรงเรียน เพื่อ present สมุดจดบันทึกของเธอ พร้อมกับน้องถุงสุดแสนจะมอมแมม ที่ได้ผ่านการผจญภัยมาตลอดช่วงวันหยุดที่ผ่านมา ด้วยข้อความที่ได้เรียนรู้ชีวิตถึงการที่ไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาล และทุกอย่างอาจไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังเสมอ แดเนียลกล่าวคิดถึงคลาร์กเป็นอย่างมากทั้งน้ำตา และหลังจากจบโปรเจกต์คลาสเรียนพิเศษ เด็กสาวก็ได้เข้าพบกับครูใหญ่อีกครั้ง ด้วยความคิดและบุคลิกที่เปลี่ยนไปจากเดิม เธอได้ขอลงประกวดการแสดงโชว์ประจำปีของโรงเรียน โดยการร้องเพลงที่คลาร์กชอบ เพื่อระลึกถึงเพื่อนซี้ที่สอนให้พวกเขาได้เติบโตไปพร้อมกัน แต่แล้วระหว่างการแสดง คลาร์กก็ได้โผล่เข้ามาเซอร์ไพรส์แดเนียลด้วยชุดนักเรียนเตรียมทหาร ที่แม่ของเขาได้ไปรับตัวออกมา เพื่อให้ลูกชายได้กลับมาเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง ก่อนที่ทั้งสองจะได้ขึ้นไปร้องเพลงโปรดด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขาได้เห็นความจริงของการอยู่ในโลกที่ไม่มีใครยอมรับ ว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้คนสองคนที่แตกต่างจากสังคมทั่วไป ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆ คนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้เซเลบีชาแนลต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ